มากมาย เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมาย และไม่รู้ต้องไป เท่าไร
ถึงเวลาเสี่ยงดวงของลูกผู้ชาย ทอบอสองจับขึ้นมาใบแดงเต็มเต็ม ปานเข็ม เข้ามาแทงใจอ้าย
โบกมือย่อยย่อยบอกน้อยจะไปช้า
ทำไมกาแข็งงั้นอ่ะ
แล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้อง
แดงหมดก่อน เออนะครับรอชมนะครับ ไหว้หายแล้วหนึ่งครับ
ถ้าเราสวยพอเราก็ไม่ต้องเป็นทหารแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
แดง
อายฮู้ว่าน้องใจหายแต่มันคือหน้าที่ของลูกผู้ชายเจ้าอย่าพึ่งน้อยใจเด้อแฟนของอาย ตัดผมเปลี่ยนทรง เก็บของขอลาบ้านเฮา สะพายกระเป๋า ขึ้นบ่าลาแฟนของอาย อายไปทำ
ทหารบกผลัดหนึ่ง
น้ำแดงเต็มเต็ม ปานเข็ม เข้ามาแทนใจอ้าย อ้ายหู
นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดจะเมาจัดเดินใส่อย่างแบดดีเจเปิดเพลงตึ๊ดตึ๊ดแต่แต่ไฟปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตายแบดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดน
เสียงดวงของลูกผู้ชาย บอสองจับขึ้นมาใบแดงเต็มเต็ม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดณภัทรกับ
บอสองจับขึ้นมาใบแดงเต็มเต็ม
หนึ่งเจ็ดเก้านครินทร์พลอย
ปานเข็ม เข้ามาแทงใจอ้าย อ้ายฮู้ว่าน้องใจหายแต่มันคือหน้าที่ของลูกผู้ชายเจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจเด้อแฟนของอ้าย
เอาไปอะไร แดง
ตัดผมเปลี่ยนทรง
ทหารบกผลัดที่สองส่ง
เก็บของขอลาบ้านเฮา
กทบสองสอง ทหารบกผลัดที่สองส่งกทบสองสอง
สะพายกระเป๋า ขึ้นบ้าน
ได้ใบแดงลาคำแพงไปกับคน อื่นเจ็บสำใดแต่อายต้องฝืน ยืนมอง